สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฉัตรชัย-สินจัยเผยความลับชีวิตคู่เคยทะเลาะกันจนไม่คุยกันนานเป็นปีเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนกฉัตรชัยเปล่งพานิชและนกสินใจเปล่งพานิชที่พบรักกันกลางกองละครเรื่องสายสวาทยังไม่สิ้นและถึงแม้ว่าจะคบกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังไม่จืดจางล่าสุดทางด้านนกฉัตรชัยและนกสินใจได้มาออกรายการตีท้ายครัวพร้อมกับเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่คบกันมานานถึงสามสิบสามปีต้องรู้ใจกันทุกอย่างแต่ทั้งคู่รีบปฏิเสธว่าความจริงแล้วคือไม่มีอะไรที่เราใจตรงกันเลยจะตรงกันข้ามกันทุกอย่างรวมถึงทางด้านนกฉัตรชัยยังมั่นใจว่าฝ่ายภรรยานกสินใจเป็นคนเข้ามาจีบเนื่องจากฝ่ายหญิงโทรมาหาก่อนพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เคยมีปัญหากับนกฉัตรชัยที่ไม่คุยกันเป็นปีโดยทางด้านพิธีกรถามว่ารักกันนานขนาดนี้ทะเลาะกันนานสุดกี่วันโดยทางด้านนกฉัตรชัยบอกว่าเป็นปีชั่วกับชั่วกันไม่พูดด้วยไม่มองหน้าอยู่แบบนั้นไม่มีตัวตนไปเลยก็ต่างคนต่างอยู่ไปเลยโดยทางด้านพิธีกรก็ได้ถามต่อว่าไม่อึดอัดหรืออยู่ด้วยกันไม่คุยกันเป็นปีๆทางด้านนกสินใจก็ได้ตอบว่าไม่อึดอัดเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาง้อจากนั้นทางด้านนกสินใจก็ได้กล่าวถึงเหตุผลที่ได้ตัดสินใจไม่คุยกับสามีนกฉัตรชัยเป็นปีๆว่าเพราะเรารู้ว่าถ้าคุยเลยพังแน่นอนหรือถ้าจะไม่คุยเลยก็ต้องต่างคนต่างเดินเราเลยให้เวลากับมันให้ทุกอย่างมันผ่อนคลายเบาบางลงได้มองเห็นปัญหาแต่ในบางเรื่องก็ต้องคุยกันเพื่อให้ได้เข้าใจความคิดของอีกฝ่ายซึ่งมันก็แล้วแต่เรื่องราวด้วยไม่มีสูตรตายตัวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ